เบิ่งหอยแครง 150 กิโลหนึ่งเนี่ยนี่ เบิ่งเนี่ย น้อยเดียวนี่ 150 นี่ สิเอาไปให้ตาอยู่นา เอาไปพ่อใหญ่กินอยู่นา ดอกบัว ดอกบัวสวยจังเลย กำลังจะออก สีสวยมากเลย ดอกบัวไหว้พระ โอ้ ดอก ขยับแห้งแล้วมันสิล้มลูก โอ้ มันเป็นเขานกหลายไป ว่าเป็นไข่นก เป็นข้าวนกเนี่ย นี่ก็นกจอง เหยียบมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว สิออกเอาหอยแครงไปให้พ่อใหญ่อยู่นา ยายก็อยู่บ้านงานสวดอภิธรรมมื้อแลงเนาะ โอ้ย พี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ อันนี้ก็สิเอาไปนี่ละ นาเจ้าของมันสิมีรีสอร์ทอยู่หั่น 10 หลัง บอกแม่ว่า แม่ไปเบิ่งบ้านให้ผมแหน่เด้อ ว่าซั่น <laughs> บ้านทางในอยู่ในหมู่บ้าน เพิ่นมาซื้อเอา ซื้อต่อเขาเจ้า แบบที่อยู่นามันบ่สร้างรายได้ให้ คือแบบว่ามันอยู่นา มันไกลคน ก็เลยบอกแม่ว่า กวาดบ้านให้แหน่เด้อ ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านนอกดาวน์ลาวสีชมพู อยู่ได้ 3 เดือนบ่ เลยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน ก็เลยซื้อที่เอาอยู่นี่โลด ผ่อนเพิ่นเอางวดละหมื่นหลายบาทอยู่ อันนี้ก็บ้านปศุสัตว์จ้ะพี่น้อง นี่งามงาม เบิ่ง ตอกออก <laughs> เฮ็ดตอกปอก แต่มันยื่นๆ ไปข้างหลังเนาะ จะเป็นบ้านปศุสัตว์ตัวนี้ น้อยบ้านเฮาก็มีหลายคนอยู่เด้ ออกตัง โอ้ย สัตวแพทย์ขยายออกมาจากหม่องนี้ หม่องนี้ตะกี้ก็น้ำท่วมเด้ แต่คลอง รถคันนี้มันง่าย ต้นตาล ต้นตาลข้างทาง ขับรถคันนี้ไปขับ ขับรถจะทำให้ทำคลิปง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นคันนั้นน่ะ มันจะทำคลิปยาก ขับไปดีมากเลยนะพี่น้อง สมน้ำท่วมนะ สมน้ำท่วมคักๆ เนาะ บรรยากาศดีมากเลย ออกมาทุ่งนาแล้ว พ่อใหญ่มีอันเครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เนาะ เครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มบ่เนาะ อย่ามารักเลยคนดี อุ้ย เขาแม่คุณน่ะ น้ำมันขึ้นแล้วก็สมน้ำท่วมพี่น้องเนาะ งามๆ หนาว จมน้ำท่วมเลย โอ้ย หนาว เมื่อยดีกว่าเด้อ เอาไปตักมากินแล้ว ลวกแล้ว ลวก ลวกหอยแครงนี่ ไปดูแม่ไปอยู่ในคอกแล้วก็ตาดูในข้างนอก นี่ไง เขาเก็บไว้อยู่ในนี้ น้องก็อยู่ลง พ่อใหญ่ หอยแครง เขามาขายพอดี เขาบอกโก้ ตู่เขาซื้อให้ หอยแครง ว่าอยากว่าซั่น ยายต้อยอยู่พุ่นตั๊ว มันสิได้กิน ว่าทงอยู่แล้ว ยายต้อยสิไปงานเฮือนดี